ตอนนี้มีหัวรถจักร Alstom วิ่งผ่านนะครับ รถจักร Alstom กำลังจะวิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟ แยก Samsen นะครับถนนนครชัยศรี เป็นรถจักร Alstom เป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะครับ หมายเลข สี่หนึ่งศูนย์เก้า นะครับผม สุดยอดครับ มุ่งหน้าเข้าสู่หัวลำโพงนะครับผม น่าจะไป รับทำขบวนอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ